สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปพระราชทานรางวัลการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทรงร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังโรงแรมบียอนรีสอร์ทกะตะ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ในการพระราชทานรางวัลการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือ สมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ต ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพ และพระมหากรุณาธิคุณด้านการทรงเรือใบของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงสืบสานงานด้านกีฬาเรือใบ ให้นักกีฬาเรือใบไทยเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ ทรงส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจแก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่ โดยเฉพาะเยาวชนให้ได้ฝึกทักษะและพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบสู่ระดับสากล ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขัน และพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน โดยในปีนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็นเรือใบใหญ่เจ็ดประเภท และเรือใบเล็กสี่ประเภท มีนักกีฬาจากกว่าสิบประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน เช่น ญี่ปุ่น อังกฤษ และฝรั่งเศส การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้า จัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี สองพันห้ ร้อยสามสิบ ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา ซึ่งจัดงานในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีมาโดยตลอด ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเป็นช่วงการแข่งขัน ห้า วัน วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศ ในช่วงเช้าวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการสวนพระองค์ ไปทรงเข้าร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero โดยทรงลงแข่งขันในทีมวายุ หมายเลขเรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง ณ หาดกะตะ โดยมีสมาชิกในทีมจำนวน สิบสี่ คน ในจำนวนนี้มีอดีตนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยร่วมทีมด้วย โดยทรงทำหน้าที่ต่างๆระหว่างการแข่งขันเรือใบเช่น การชักใบเรือ การปรับใบเรือ โดยทรงมีทักษะด้านการบังคับหางเสือ เพื่อให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการ ใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ สองชั่วโมงห้าสิบ นาที การแข่งขันเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero เป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชต์ท้องเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุด ได้รับความนิยมทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชีย ซึ่งในประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาตา โดยในปีนี้มีเรือเข้าแข่งขันจำนวน สี่ ลำจาก สาม ประเทศ ได้แก่ไทย ออสเตรเลีย และอเมริกา ภูเก็ตคิงส์คัพรีกาตาถือเป็นการแข่งขันเรือใบนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชีย ทั้งยังรับกับแผนพัฒนาจังหวัดภูเก็ตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อพัฒนามารีนาฮับให้ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลก พัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบอุตสาหกรรมเป้าหมาย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุดจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ จากการจัดการแข่งขันได้รับผลสัมฤทธิ์ตามที่คาดหวังมีเงินสะพัดกว่า สองร้อย ล้านบาท ตลอดสัปดาห์การจัดงานจังหวัดภูเก็ตได้เป็นที่รู้จักในหมู่นักกีฬาและนักเดินทางมากยิ่งขึ้น รวมถึงการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากนักกีฬาเยาวชนที่ต้องการฝึกทักษะและพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากล อันจะเป็นอีกโอกาสสำคัญในการเฟ้นหานักกีฬาเยาวชนเพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบต่อไป สำหรับการแข่งขันในวันนี้ทีมเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง ในทั้งสองรอบการแข่งขัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงหล่อพระพุทธสิริโรจนนิคม วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครทรงหล่อพระพุทธสิริโรจนนิคมพระพุทธรูปประจำการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะสร้างขึ้นในโอกาสที่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครบรอบวันคล้ายสถาปนาปีที่ ห้าสิบ วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บริหารพนักงานการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจึงมีความประสงค์จัดสร้างพระพุทธรูปประจำการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเพื่อความเป็นสิริมงคลและได้พระราชทานนามพระพุทธรูปว่าพระพุทธสิริโรจนนิคมหมายถึงพระพุทธรูปประจำนิคมอันเจริญรุ่งโรจน์และเป็นมงคลและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดิษฐานที่ผ้าทิพย์ พระพุทธสิริโรจนนิคมจัดสร้างขึ้นสามขนาดได้แก่ องค์พระขนาดหน้าตักห้าสิบนิ้วองค์พระขนาดหน้าตักเก้านิ้วและองค์พระขนาดหน้าตัก หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรรวมทั้งเหรียญที่ระลึกโดยองค์พระขนาดหน้าตักห้าสิบนิ้วจะอัญเชิญประดิษฐานณอาคารสำนักงานใหญ่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและองค์พระขนาดหน้าตักเก้านิ้วจะประดิษฐานณสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมทั่วประเทศ ทั้งนี้องค์พระขนาดหน้าตักเก้านิ้วองค์พระขนาดหน้าตัก หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรและเหรียญที่ระลึกได้เปิดให้พุทธศาสนิกชนสั่งจองและร่วมบริจาคเพื่อไว้สักการะบูชาด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมของประเทศด้วยการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมเพื่อการจัดสรรพื้นที่สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมให้เข้าไปอยู่รวมกันอย่างมีระบบและสามารถดำเนินกิจการต่างๆที่จำเป็นหรือเป็นประโยชน์แก่การดำเนินงานรวมถึงเป็นการขยายขอบเขตของการพัฒนาพื้นที่จากภาคอุตสาหกรรมสู่ภาคบริการอันจะเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศเป็นการเพิ่มมูลค่าการลงทุนของภาคอุตสาหกรรมเพื่อสนับสนุนความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนควบคู่ไปกับการจัดการสิ่งแวดล้อมและการกระจายความเจริญทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไปสู่ภูมิภาคของประเทศอย่างสมดุล
ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ไร่ มีโรงงานอุตสาหกรรมที่เข้าไปอยู่ใน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนทุ่งสุขลาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์จังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนทุ่งสุขลาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งน้อมนำหลักการดำเนินงานโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้วิสัยทัศน์สร้างสรรค์ทางความคิด สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจพัฒนาคนรุ่นใหม่เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีการจัดตั้งชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมรม To Be Number One ของโรงเรียน ได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ ปัจจุบันเป็นชมรมรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่ง สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One เป็นสถานที่ทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองและเป็นที่รับฟังปัญหาของสมาชิก To Be Number One โดยอาสาสมัครแกนนำของศูนย์ได้รับการอบรมความรู้จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีและโรงพยาบาลแหลมฉบัง เกี่ยวกับการให้คำปรึกษากับวัยรุ่น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมดนตรีศิลปะร้องเพลง การทำลูกอม และเจลลี่ชาหญ้าดอกขาว ที่สามารถลดอาการอยากบุหรี่ เป็นผลิตภัณฑ์เด่นของศูนย์ พร้อมกันนี้ทรงฟังการกราบทูลรายงานผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ระดับประเทศ ผลสำเร็จของโครงการทำให้เยาวชนมีอัตลักษณ์ทางสังคมที่บุคคลทั่วไปยอมรับและชื่นชม รวมทั้งทรงฟังการกราบทูลรายงานผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดชลบุรี ที่กำหนดให้โครงการนี้เป็นนโยบายของจังหวัด มีรูปแบบการดำเนินงานเพื่อไปสู่เป้าหมายเยาวชนคนชลบุรีเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ปัจจุบันจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเพชร มีสมาชิก To Be Number One กว่า สามแสนห้าหมื่น คน ในการนี้พระราชทานเข็มแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One และได้พระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิโครงการ To Be Number One จากนั้นพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชลบุรี ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึง ซึ่งมุ่งมั่นที่จะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เป็นการป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง พร้อมทั้งได้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One และจากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดชลบุรี ซึ่งจะนำไปสู่การจัดการปัญหาอย่างเหมาะสม จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One โดยมี To Be Number One Idol ร่วมในการแสดงคอนเสิร์ตนี้ด้วย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนาตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ